สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิปความรักรายเดือนของชาวราศีมิถุนนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดในช่วงเดือน คาบเกี่ยวระหว่างพฤษภาถึงต้นมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงแบบหลักโหราศาสตร์ทางตะวันตกนะคะ ก็จะมีวันที่เกิดเดือนเกิดเนี่ยแจ้งไว้ในข้างล่างใต้คลิปนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ใครที่เกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มีเกี่ยวกับราศีมิถุนเนี่ยสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ย้ำว่าเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ฟังอย่างมีสติแล้วก็นำคำแนะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะดีกว่านะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวคนโสดนะราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคม 2564 เนี่ยดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอ5ใบค่ะ ชาวคนโสดนะคะ 4ถ้วย 7ไม้เท้า 3ดาบ The Fool Seven of Pentacles นะคะ ชาวคนโสดคะในเดือน พฤษภาคมเนี้ยคุณมีแนวโน้มที่จะ ไปแอบชอบคนที่เขามีคู่มีแฟนหรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะในเดือนพฤษภาคม แล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าตัวคุณอ่ะคุณจะแบบรู้สึกเซ็งมากรู้สึกเซ็งมากที่คุณไปชอบคนที่แบบเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่าถ้าเขาไม่ได้มีเจ้าของเขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบคุณไปรู้สึกชอบแล้วมันกลายเป็นว่าเขาอาจจะปฏิเสธคุณหรือว่าบอกว่าไม่ได้ชอบคุณอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณแบบรู้สึกแบบเสียใจกลายเป็น3ดาบแบบไพ่ใบนี้อะค่ะ คือเรื่องความรักคุณแบบ คุณอาจจะไปชอบใครสักคนที่แบบเขาไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกันกับคุณน่ะค่ะในช่วงเดือนเนี้ยแล้วทีเนี้ยก็คือ Seven of Wands นะคะมันเป็นไพ่ที่ว่า คุณอาจจะไปชอบเขาเนาะแล้วทีนี้มันกลายเป็นว่า ก่อนหน้าที่เขาจะปฏิเสธคุณเนี่ยคุณอาจจะพยายามที่จะ take action พยายามจะชวนคุยพูดคุยอะไรต่างๆกับเขาแต่ว่ามันกลายเป็นว่า เหมือนเขาพยายามที่จะไม่รับสิ่งดีๆที่คุณทำให้ ไม่รับไมตรีที่คุณมอบให้ เหมือนเขาพยายามที่จะปิดกั้นคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกมากๆนะ แต่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ คุณเสียใจแค่แป๊บๆนั่นแหละ เดี๋ยวคุณก็เริ่มต้นโฟกัสใหม่ๆกับชีวิตตัวคุณเองได้นะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่แบบเสียใจก็เสียใจแบบแป๊บหนึ่ง แต่ว่าจะไม่เสียใจนานนะคะ คุณสามารถที่จะไปต่อได้เลยนะคะ หรือว่า คุณน่ะอาจจะแบบไปพอแบบเจอคนแบบนี้คุณก็อาจจะหลุดโฟกัส แล้วก็แบบเริ่มต้นใหม่กับชีวิต แล้วก็เหมือนแบบไปรอดูแบบ อะไรนะ รอดูผลสำเร็จของชีวิตในอนาคตดีกว่าอะไรประมาณนี้ คุณน่าจะเป็นคนที่ move on เร็วเหมือนกันนะคะ ชาวราศีมิถุนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับดวงความรักของชาวคนโสดราศีมิถุนนะคะ แล้วเรามาดูคำแนะนำจาก Angel and Ancestor Oracle บ้างค่ะ ที่ให้คนโสด จะขอแค่ใบเดียวพอ Be graceful in movement and action นะคะ สำหรับชาวคนโสดราศีมิถุนนะคะ ไพ่ Oracle เนี่ยบอกว่าคำแนะนำสำหรับในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้คุณเนี่ย ก้าวข้ามในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจเสียความรู้สึกเนี่ย ขอให้คุณก้าวข้ามมันไปได้อย่างสง่างาม และไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในชีวิตเนี่ย ขอให้คุณทำมันด้วยความเชื่อมั่นและศักยภาพที่เต็มที่ของคุณนะคะ ทำให้มันออกมาดูดีที่สุดนะคะสำหรับตัวคุณ นี่คือคำแนะนำสำหรับชาวคนโสดราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคม 64 นี้นะคะ ก็เป็นยังไงก็ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยเล่าให้กันฟังได้นะคะ ย้ำว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ แล้วก็สถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์ของชาวคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ยคะ ขอ5ใบค่ะ The Hangman ค่ะ ใบแรกก็สวยแล้วใช่ไหมทุกคน 3 ดาบ 10 เหรียญ Queen of Cup โอ้โห The Star เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่า10 เหรียญนี่คือเรื่องอะไร Five of Cup The Death ชาวคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ปิ่นมองว่า ดวงความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้เพราะว่าเหมือนกับสถานการณ์เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเคยค้างคากันที่ว่าอยู่ในสถานะเป็นคนคุยอะไรอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรเนี่ยมันก็ยังจะค้างอยู่สถานการณ์แบบเดิมนี่แหละแล้วมันกลายเป็นว่าถ้าไม่ใช่ว่าฝ่ายคุณหรือว่าฝ่ายเขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาให้มันมากกว่านี้อยากจะแบบเติมเต็มกันและกันให้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเนี่ยก็คือมันจะต้องมีความเสียใจแน่นอนนะคะ ก็คือว่าที่พูดไปเนาะว่าถ้าใครที่แบบหวังว่าอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเนี่ยคือมันยังไม่ได้นะคะในช่วงนี้แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจก็ได้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่หวังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนแล้วมันไม่ได้แล้วทีเนี้ย ก็คือว่า Queen of Cup นะคะไม่แน่นะคะถ้าคุณสืบดีๆคุณอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างว่าเขาคนนั้นที่คุณดีอยู่ด้วยอะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของมีคู่มีแฟนอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไปได้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะซึ่งปิ่นไม่รู้ว่าตรงนี้คุณรู้หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าเคสแต่ละกรณีของแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเนาะแล้วทีนี้The Star นะคะแต่ปิ่นว่าคุณยังดูมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่อะว่ามันจะได้พัฒนาแบบเต็มที่นะคะแต่ทีนี้ บางทีบางกรณีถ้าคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีครอบครัวมีคนของเขาอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นภาวะที่คุณรู้สึกว่า คุณแบบคุณเสียใจอะคุณเสียใจเพราะว่ามันจะต้องจบทั้งๆที่คุณน่ะอยากจะเป็นคนที่มีความมั่นคงให้กับเขาในความสัมพันธ์น่ะค่ะ เออ มันต้องจบเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ให้เขา คุณรู้สึกเสียใจเสียดายโอกาสนี้นะคะ เพราะว่าบางคู่ก็คือคุณอาจจะตัดจบเลยก็ได้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่จากหน้าไพ่ที่เปิดออกมา ย้ำว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะทุกคน สถานการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ คำแนะนำให้ชาวคนคุยหน่อยค่ะ ใบนี้นะคะ Guardian Angel you are not alone นะคะ ใบนี้ฝากมาบอกคุณเป็นคำแนะนำในชีวิตว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้นะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอ้างว้างเหงา เหงาหงอยเปล่าเปลี่ยวเดียวดายอยู่ในโลกนี้นะคะ คุณยังมีครอบครัวของคุณ มีคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องป้าน้าอายายตาปู่ย่านะคะ คุณยังมีเพื่อนมีทุกอย่าง มีคนอื่นอยู่รอบๆตัวคุณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไร คนรอบข้างของคุณอาจจะเป็นคนที่ฮีลลิ่งคุณช่วยรักษาแผลใจของคุณให้มันดีขึ้นด้วยก็ได้นะคะ รวมถึงอาจจะคอยรับฟังปัญหาแล้วก็ช่วยคุณแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณหาทางแก้ไม่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยบอกเล่ากันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ชาวคนมีคู่นะคะ ราศีมิถุน ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ชาวมีคู่ทั้งหลายเลย ขอ5ใบค่ะ 8ไม้เท้าค่ะ 7ดาบ Empress The Moon Queen of Cup โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะคะ 7ดาบคืออะไร ขยายชัดๆ 2ไม้เท้า ชาวมีคู่คะ คือปิ่นไม่รู้นะว่าทำไมเปิดออกมาพลังงานมันเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไพ่มันพลังงานไม่ค่อยดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าคู่ไหนที่ยังรักกันดีอยู่ คือปิ่นแนะนำว่ากดออกจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าคู่ไหนที่ ความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วมันมีปัญหาในตอนนี้ที่เข้าขั้นแย่จริงๆเนี่ย ก็สามารถฟังคลิปนี้ต่อได้นะคะ แต่ว่าย้ำว่าถ้าคู่ไหนความรักดีกดออกเลยนะคะ ไม่ต้องฟังนะคะ เพราะว่าดวงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ มาฟังกัน ก็คือชาวคนมีคู่ราศี มิถุนนะคะ คือบางคู่อ่ะคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันเป็นไปได้เช่นกันคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ ในเดือนนี้คือปิ่นมองว่าการพูดคุยติดต่อสื่อสารอะไรเนี่ย ก็ยังคงแบบ ยังมีกันบ้างอ่ะ หรือว่าบางคู่คืออาจจะห่างกันไปก่อนหน้านี้ แล้วแบบอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาในเดือนพฤษภาคมนี้ได้เช่นกันนะคะ และทีเนี้ยSeven of Swords 7 ดาบเนี่ย มันเป็นภาวะที่ว่า เดือนเนี้ยเขาคนนั้นของคุณอาจจะทำตัวลับๆล่อๆดูเหมือนมีความลับปกปิดคุณแอบทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งปิ่นคิดว่าความลับ ที่เขาทำตัวลับๆล่อๆอย่างเงี้ยมันเป็นภาวะที่ว่าเขาอาจจะนึกถึงอะไรบางอย่างคิดถึงอะไรบางอย่างที่ เหมือนมันจะ เป็นไปไม่ได้ในตอนนี้อะค่ะแล้วเขาก็ทำได้แค่ คอยแบบ เฝ้ามองดูอะไรอย่างเงี้ยคือปิ่นไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าบางกรณีคือคุณรู้หรือเปล่าว่าคู่ของคุณเขาอาจจะไปทำอะไรลับหลังคุณโดยการมีมือที่3อะไรอย่างนี้มีกิ๊กก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะแล้วทีนี้บางท่านนะคะคุณอาจจะ แล้วทีนี้อะนะคะก็คือบางคู่ที่พูดไปว่าคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาไปมีมือที่3แล้วบางท่านอะพีคสุดคือ ตอนเนี้ยคุณอาจจะกำลังท้องกำลังจะมีน้องอยู่ก็ได้นะคะบางท่านแล้วกลายเป็นว่าสามีคุณหรือแฟนคุณเนี่ยไปมีมือที่3ก็ได้แอบมีก็ได้นะคะแต่คุณอาจจะไม่รู้เนาะแล้วทีเนี้ย The Moon เนี่ยมันกลายเป็นภาวะที่ว่าปิ่นคิดว่าในเดือนเนี้ยคุณจะรู้สึกถ้าก่อนหน้าเนี้ยคุณสังเกตไม่ได้แต่ว่าในเดือนเนี้ย คุณน่าจะสังเกตได้แล้วคุณจะรู้สึกแบบโอ้โหมันเป็นภาวะที่อึมครึมมากอะค่ะ เป็นภาวะที่ความสัมพันธ์แบบอึมครึมมากจริงๆไม่ได้มีใครรู้สึกมีความสุขเลยนะคะในช่วงนี้แต่ว่าคุณเองก็พยายามที่จะแบบ ผ่านพ้นในวิกฤตพวกนี้ไปให้ได้อะค่ะ ในช่วงเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะต้องใช้ความอดทนใช้แบบพลังใจของคุณเนี่ยในการผ่านมันไปให้ได้แบบ ให้ได้จริงๆนะคะสำหรับชาวคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้ดีนะคะแต่ว่านั่นแหละบอกไปแล้วว่าถ้าใครความสัมพันธ์ดีให้กดออกไปนะคะอย่ามาดูไพ่แล้วก็แบบเอาไปทะเลาะกันเองแบบนี้ไม่คือเด้อเข้าใจไหมอ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันค่ะว่ามีอะไรจะให้กับชาวคนมีคู่ชาวราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนี้เอ้ยในเดือนพฤษภาคมนี้บ้างคะ ขอใบหนึ่งค่ะ ใบนี้ออกมาบอกว่า Stargazer นะคะเป็นคำแนะนำในการใช้ชีวิตก็คือ อยากจะให้คุณมองดูว่าตอนนี้ตัวคุณโตขึ้นมากเท่าไหร่แล้วตัวคุณผ่านจุดเรื่องราวต่างๆอะไรในชีวิตเนี่ยมามากแค่ไหนแล้วคืออยากจะให้คุณเนี่ยมองเห็นตัวเองในทางที่ว่าตัวคุณโตขึ้นตัวคุณแข็งแกร่งขึ้นตัวคุณ อดทนเก่งมากขึ้นตัวคุณผ่านมันมาได้ตัวคุณเก่งขึ้น เป็นการมองเห็นตัวตนระลึกทบทวนถึงตัวเองว่าเราเก่งขนาดไหนเราผ่านมันมาได้ขนาดไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่คือคำแนะนำของชาวคนมีคู่นะคะถ้าเกิดว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันแบบ ที่ผ่านมาไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้อะไรประมาณเนี้ย คุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขานั่นแหละคือสิ่งที่คุณสามารถมองเห็นในตัวเองได้แล้วว่าคุณเติบโตขึ้นมากขนาดไหนนั่นเองค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวคนมีคู่ราศี มิถุนนะคะ ขอให้ผ่านเรื่องราวและปัญหาที่ร้ายแรงไปให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ความรักดีอยู่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ คุณก็ดูแลความรักของพวกคุณกันไปเองเนาะ <laughs> อย่าให้ไพ่มามีผลมีอิทธิพลกับชีวิตของพวกคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า แล้วชาวราศีมิถุนที่รอคนเก่าๆในชีวิตอยู่เนี่ย เขาจะกลับมาไหมคะ <laughs> ในเดือนนี้เขาจะติดต่อกลับมาไหม The Tower นะคะ ทำไมต้องทำเสียงดัดจริตด้วย The Magician ค่ะ Knight of Cups ว้าว Seven of Pentacles King of Pentacles ถามว่ามีโอกาสที่คนเก่าๆในชีวิตคุณ คนคุยเก่าสามีเก่าแฟนเก่าจะติดต่อกลับมาในเดือนนี้ไหม สำหรับคนที่เลิกไปแล้ว ปิ่นมองว่าอาจจะเป็นการติดต่อกลับมาแบบที่ว่าคุณไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน ไม่ทันตั้งตัวว่าเขาจะติดต่อกลับมานะคะ และการติดต่อกลับมาของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นการกลับมาอย่างชาญฉลาด เป็นการกลับมาแบบที่ว่าคิดพิจารณาวางแผนมาเรียบร้อยแล้วว่ากลับมายังไงให้ดูแบบว่าไม่เป็นไอ้ขี้แพ้อะไรประมาณนี้ค่ะแบบกลับมายังไงให้ดูแบบสง่างามองอาจอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ย Knight of Cups นะคะอาจจะเป็นการแบบกลับมาเสนอยื่นข้อเสนอในความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขาเองค่อนข้างที่จะ แบบ รอเวลา แบบไตร่ตรอง แบบมานานแล้วมาสักพักหนึ่งแล้วอะว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะที่เขาอะจะติดต่อกลับมาหาคุณเพื่อที่จะมามีความมั่นคงให้กับคุณในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งมันก็แล้วแต่แบบแต่ละคู่แต่ละกรณีกันไปนะคะทุกคนก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ ก็ ฟังหูไว้หูเนาะ แล้วมาดูคำแนะนำกันค่ะ คำแนะนำออกมาเหมือนแบบ ออกมาเหมือนอันแรกๆเลยอะก็คือว่า อยากจะให้คุณเนี่ย ใช้ชีวิตด้วยการก้าวไปข้างหน้าผ่านเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปด้วยความสง่างามนะคะแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยขอให้คุณตั้งใจทำสิ่งสิ่งนั้นให้เต็มที่ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตคุณนะคะทำให้ดีที่สุดและทำให้แบบตัวคุณดูสง่างามด้วยนะคะเพราะฉะนั้น healing ตัวเองนะคะถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์จบไม่ดีเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะชาวราศีมิถุนนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆกับชีวิตแล้วก็มีความสุขสมหวังในเรื่องความรักเป็นอย่างดีตลอดทั้งปีทั้งชาตินะคะก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมกันก็ตรงหรือไม่ตรงยังไงคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะคะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวเนี่ย add LINE Lady Fortune Tarot หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปนะคะมาสอบถามกันก่อนได้นะก็30 นาทีเริ่มต้นที่149 บาทเท่านั้นแล้วก็ดูดวงแบบพิมพ์ตอบเนี่ย1คำถามแค่19 บาทเท่านั้นนะคะก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมกันนะคะสวัสดีค่ะ